กับปัญหาแก๊สหมดเร็ว ไฟไม่ค่อยออก เวลาใช้แก๊สไปนานๆเนี่ยหัวแก๊สมันเริ่มตันนะครับ เวลาเราเปิดไฟปุ๊บจุดไฟปุ๊บเนี่ยแก๊สมันไม่ค่อยพุ่ง เวลาเราใช้เนี่ยเราต้องเร่งไฟให้แรงขึ้นทำให้แก๊สหมดเร็ว กับปัญหานี้แก้ไขง่ายๆครับผม อย่างแรกครับ เปิดแก๊สเลย นี่ ให้เพื่อนเปิดแก๊สแบบนี้นะครับผม แล้วให้หัวแก๊สมันร้อนนะครับผม เปิดไปสักแป๊บหนึ่งประมาณสัก10 วิ 20 วินะครับผมแล้วก็ปิดครับ ตอนนี้หัวแก๊สยังร้อนอยู่นะครับ หลังจากนั้นเอาน้ำอัดลมครับผมแช่เย็นครับผมนี่แบบนี้ครับ เปิดน้ำอัดลมออกมาแล้วก็เทใส่แก้วครับ ประมาณสัก เดี๋ยวครึ่งขวดนะครับผมยาสีฟันครับบีบลงไปครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องเยอะมาก นี่ครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาเป็นฟองนี่เลยผม ให้ปิดฝานะครับเขย่าครับ เขย่าเสร็จแล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งครับผม หลังจากนั้นถอดหัวแก๊สออกครับเอาผ้าจับด้วยนะครับมันร้อน ถอดออกมาแล้วก็ใส่ถ้วยครับ เทน้ำอัดลมครับ ลงไปครับผม ที่เราผสมน้ำ ยาสีฟันครับ ให้คว่ำอันนี้ลงไปนะครับ นี่ ทิ้งไว้10 ถึง 20 นาทีครับ20 นาทีผ่านไปครับนี่ครับ หลังจากนี้ให้ทำอย่างนี้อีกหนึ่งขั้นตอนครับเอาน้ำยาล้างจานมาครับผมแล้วก็บีบใส่เลยครับ นี่ บีบใส่เข้าไป แล้วก็หาแปรงครับนี่ ขัดเข้าไปครับผม ครับ มันจะช่วยจัดการกับคราบฝังแน่นที่อยู่ตามรูครับ เล็กๆนี่นะครับผม ที่มันไม่ออกครับ ที่แช่น้ำอัดลมผสมยาสีฟันก็เพื่อให้มันสลายคราบครับ น้ำอัดลมมันจะช่วยกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมเล็กๆหรือว่าคราบอุดตันนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำยาล้างจานอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อ ให้มันหลุดออกง่ายขึ้นครับผม ให้ทำแบบเนี้ยปีละ2 ครั้งนะครับถ้ามันเริ่มตันนะครับให้สังเกตว่าแก๊สมันหมดเร็วหรือว่าไฟมัน ไม่ค่อยจะออกทุกรูก็เอามาทำแบบนี้ครับปีละ2 ครั้งอันนี้ก็คือครั้งที่2ที่ผมทำครับของปีนี้นะ โอเคอันนี้คือที่ผมไม่ขัดนานเพราะว่าผมทำปกติอยู่แล้วครับมันไม่ตันแล้วเหมือนแต่ก่อนที่ว่ามันหมดเร็วนะครับเป็นเทคนิคดีๆให้เพื่อนๆไปลองทำดูรับรองว่าได้ผล 100% ครับถ้าทำตามนี้นะครับผม
เอออย่าง
ดูไม่ดูคราบ
ดูได้กดให้
เอานี่ โอเคทุกคนเทน้ำออกก็จะได้เห็นไอ้ตัวนี้ นะครับนี่คือคราบของที่อยู่ในตัวนี้นี่ผมเทออกปุ๊บผมเห็นเลยก็เลยรีบเอามาให้ดูครับ นี่คือคราบที่